ก็วันนี้เราก็อยู่กับเกม Hero Adventure นะครับ หลังจากที่ผมเล่นจบไปแล้ว1รอบ วันนี้จะมาเริ่มเล่นรอบใหม่ พร้อมกับเป้าหมายถัดไปครับ ว่าจะเข้าในทุกๆสำนัก แล้วก็ไปเก็บวิชาสำคัญสำคัญแต่ละสำนักเอาไว้ในคลังสมบัติของเรา เคยขอจัดการกับตัวละครเริ่มต้นสักครู่ครับ โอเคผมปรับแต่งตัวละครได้ระดับหนึ่งครับ เราจะใช้ตัวรูปตัวละครเหมือนเดิม ส่วน status 3อย่าง ที่ผมจะลงเน้นไปก็จะเป็นพละกำลังพลังกายแล้วก็ความคล่องแคล่วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะลงได้เยอะกว่าครั้งแรกที่เราเล่น ในส่วนของวรยุทธ์เริ่มต้นก็จะเลือกเป็นกระบี่นะครับ เพราะว่าวิชามันค่อนข้างเยอะ แล้วก็สิ่งของที่ติดตัวไปจะเลือกเป็นสีส้มทั้งหมดเลย เพื่อที่จะเอาไปขายไว้ใช้ในอนาคตนะครับ แล้วก็จะมีคัมภีร์ติดไปอันนึงที่เป็นคัมภีร์ของวิชาพิน มีเหตุผลที่ติดไปเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันที่คุณสมบัติลักษณะ ตัวลักษณะเนี่ยตอนนี้ก็จะเลือกคล้ายๆเดิมครับ ก็จะเน้นในเรื่องของความเร็วที่จะออกท่าล่างไวขึ้น 20% พวกตอบสนองรวดเร็ว แล้วก็ อันนี้ฮะที่จะได้ เกี่ยวกับท่าล่างไวขึ้น จะทำให้เราได้ turn เล่นเยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ อะไรที่มันเป็นการบวก status ที่เป็น3 status หลักพละกำลังพลังกายความคล่องแคล่วเนี่ยผมจะเอาหมดเลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเล่นรอบนี้ก็คืออันนี้ฮะ ความสามารถที่จะทำให้เราเรียนรู้ได้เอง เราสามารถเรียนวรยุทธ์อะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องสนใจเงื่อนไขในการเรียนรู้ เพราะว่ารอบนี้เราตั้งใจจะไปขโมยวิชาจากสำนักต่างๆ ให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปรับตัวอย่างสมบูรณ์ จะทำให้วิชาภายนอก ผมสามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องสนใจประเภทของอาวุธ ถ้าเกิดเรามี2อันนี้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะทำให้ผมสามารถเรียนวิชาพิณโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความชำนาญดนตรี แล้วก็สามารถใช้วิชาพิณได้เลย ก็ค่อนข้างน่าสนใจครับ อันอื่นที่เอามาก็จะเป็นเกี่ยวกับความอึด เรื่องปาน ฟื้นปานและเลือดก็จะทำให้พลังกายผมเนี่ยเพิ่ม HP มากขึ้น 100% ก็คือ 1 เท่าตัว แล้วก็กายวิเศษที่จะทำให้ผลของการฟื้นฟู HP MP มากขึ้น 100% นะครับ แล้วก็ นี่ครับทุกๆแต้มพลังกายก็จะได้ลด Final Damage 1 หน่วยด้วย ก็เอาติดไปด้วยนะครับ จาก 3 อันนี้ก็ค่อนข้างจะทำให้เราถึกขึ้นอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันภายในเกมเลย
ในปีปิ่งอู่ของรัชสมัยต้าติง ราชสำนักวุ่นวายเพราะขุนนางแบ่งเป็นฝักฝ่ายทำให้บ้านเมืองเสื่อมถอยลงทุกๆวัน กองกำลังรัฐเยี่ยนทางตอนเหนือฉวยโอกาสเข้ารุกราน ก่อให้เกิดสงครามมหากลียุค ทำให้ปวงประชาต่างตกทุกข์ได้ยาก เหล่าเจ้าเมืองต่างนิ่งเฉย ฉวยโอกาสจากความวุ่นวายนี้ รวบรวมเหล่ายอดฝีมือ เพื่อตั้งตนเป็นใหญ่ในดินแดนของตน ในชั่วพริบตา เหล่าสำนักบูทั้งน้อยใหญ่ ต่างพากันเข้าร่วมในความขัดแย้งครั้งนี้ วิกฤตการณ์ของยุทธภพจึงอุบัติขึ้น
โดยภาพรวมก็คือเหมือนตอนนี้ยุทธภพถูกบุกจากกองกำลังเยี่ยนนะครับ เป็นกองกำลังภาคเหนือ แล้วก็ทำให้เกิดความวุ่นวาย แล้วก็มีพวกสำนักต่างๆ พวกขุนนางที่อยู่ตามเมืองเนี่ย ก็กำลังเกิดสงครามภายใน กำลังแย่งชิงอำนาจกันอยู่ เหมือนมีสองคนกำลัง วิ่งไล่กันอยู่นะครับ คนหนึงเป็นมาจากสำนักสืบสวน อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นโจรครับ เหมือนเราบังเอิญนอนแล้ว อยู่แอบอยู่แถวนี้นะครับ เจอสองคนนี้เขากำลังสู้กันพอดี จะออกจากสถานการณ์นี้ก็คง ไม่ได้แล้วด้วย ทางฝ่ายโจรก็ร้องให้เราช่วยนะครับ แล้วก็ ทางฝั่งตำรวจก็ อ้างว่ามาจากสำนักสืบสวนนะกำลังอยู่ระหว่างไขคดี แล้วก็บอกว่า คนนี้คือหัวหน้าโจรจากค่ายรังนกนางแอ่น ก็ขอให้เราช่วยจับกุม เราก็ไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ โอเค สำนักสืบสวนพยายามบอกว่าโจรพยายามจะถ่วงเวลานะครับ เพราะว่ามีพรรคพวกกำลังตามมา เราน่าจะต้องเลือกช่วยฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ในรอบนี้เราจะช่วยมือปราบนะครับ มือปราบจากสำนักสืบสวนนี่แหละ เพราะว่า เราจะเข้าไปในวงการสำนักต่างๆนะ การ สร้างความเกลียดชัง กับสำนักสืบสวนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาก็ขอบคุณเรานะครับ เขาได้รับบาดเจ็บ เขาอยากจะไปพักที่ศาลาใกล้ๆนี้ ขอให้เราไป ช่วยมัดโจรคนนี้ไว้ก่อน โอเค ก็เรากำลังเดินทางไปที่ศาลเจ้าร้างเพื่อพักฟื้นอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ตัวโจรที่เราจับกุมไว้เนี่ยให้ความร่วมมืออย่างน่าประหลาดใจ เราเองก็ไม่รู้เลยว่าจะตกอยู่ในอันตราย สภาพที่นี่อาจจะแย่ไปหน่อยแต่ก็ไม่น่ามีใครมารบกวน ตัวมือปราบเริ่ม มีอาการกำเริบอีกแล้วนะครับ เราให้เขาพักฟื้นฟูสักครู่ โอเค เขาแนะนำว่าเขาชื่อลั่วเฉียนเสวียนนะครับ เป็นมือปราบชั้นสูงมาจากสำนักสืบสวน ก็ขอบคุณเราที่เราช่วยเหลือ ก็เขาจะตอบแทนเราที่เราช่วยเหลือด้วยคัมภีร์3เล่มนะครับ ให้เราเลือกไปฝึกฝนได้เล่มหนึ่ง มีทลายเกาะเสริมพลังโจมตี มีท่องคลื่นที่เพิ่มว่องไว แล้วก็มีเคล็ดวิชาฟื้นฟู ขอเป็นเคล็ดวิชาฟื้นฟูแล้วกัน จริงๆ3ตัวนี้อะไรก็ได้นะครับ ผมอยากลองเลือกให้มัน หลากหลายดู ตัวเกมก็จะสอนเราเกี่ยวกับตัวหน้าต่าง status นะครับ สามารถคลิกตรง Character Information แล้วก็ดูวิชาต่างๆ เพื่อเลือกมาฝึกได้ โอเค นี่ก็ดึกมากแล้ว เดี๋ยวเราอาจจะต้องพักที่ศาลเจ้านี้ก่อน มือปราบมีอาการบ่นเล็กน้อยครับ เพราะมันค่อนข้างสกปรก โอเค มือปราบให้เราไปพักก่อน3ชั่วยามครับ เขาจะรักษาตัวสักครู่ นี่ก็จะระบบเกมก็จะสอนเกี่ยวกับการนอนนะ โอเค มันมี 1 2 3 เอ้ย 1 2 4 เราจะนอนให้มันได้3พอดี ก็คือ 1 กับ2 โอเค นอนไปก็เกิดอาการฮัดชิ่วนะครับ น่าจะสกปรกพอสมควร จะหลับสบายหรือไม่ เราตื่นขึ้นมาหลังจากครบ3ชั่วยามครับ ตัวมือปราบน่าจะอาการดีขึ้นแล้ว ก็แค่นอนไม่ค่อยหลับนะ ไม่ใช่แย่ขนาดนั้น ท่านได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือไม่ โอเค เป็นเสียงท้องร้องนะครับ ข้าไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเพราะมัวไล่จับโจร เราเห็นป่าทึบใกล้ๆแถวนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินที่นั่น แล้วหามาเผื่อด้วย ตัวมือปราบก็กังวลนะ เพราะว่าในป่ามีสัตว์อันตรายมากมายเลย สำหรับเราที่วรยุทธ์อ่อนหัด เราโดนเบมไปแล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นมือใหม่ โอเค ก่อนจะไปเข้าป่า เดี๋ยวเราหยิบวรยุทธ์มาฝึกกันก่อนดีกว่า มี2อันนะครับ อันนึงคือวิชาฟื้นฟูที่ได้มา กับอีกอันนึงคือโน้ตเพลงเยยุทธจักร เราจะฝึกวิชานี้ก่อน เริ่มต้นมาก็ฝึกของส้มได้เลยนะ เราค่อนข้างต้นทุนสูง ลูกประคำจะเพิ่มตามค่าศีลธรรม ซึ่งตอนนี้เราค่าทุกอย่างยังเป็นศูนย์อยู่ เพราะฉะนั้น อันนี้อาจจะน่าสนใจกว่าโอเค ไปหาผลไม้กัน เดินทางอีกสักพักกว่าจะถึงป่าสาบสูญ ถ้าเดินวนไปวนมาก็คงอดตาย โอเค เขาจะอธิบายระบบแมปนะครับ เวลาเราเดิน เวลาที่เรากดเดินเนี่ย เราจะสูญเสียพลังกายด้านบนด้วย แล้วก็จะเสียเวลาด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเดินไปเดินมาก็อาจจะพลังกายหมดได้ เก็บรวบรวมผลไม้เกมนี้กดออโต้ได้นะครับ เวลาออโต้มันก็จะให้อารมณ์คล้ายๆเกมทั่วไปที่ไม่ใช่ Turn Based นี่แหละ เหมือนตัวละครเราจะเป็นโรคกลัวงูนะ เขาก็เลยจะสอนวิธีในการย่องหลบ โดยการกดปุ่ม Stealth ปุ่มนี้นะครับ สามารถย่องได้ เวลาย่องไปแล้วถ้าเกิดเราย่องไปใกล้เนี่ย มันก็จะขึ้นตกใจแบบนี้ แล้วเราก็จะต้องต่อสู้นะครับ แต่เราก็เลือกต่อสู้ไปเลยตั้งแต่ต้น เป้าหมายคือรวบรวมผลไม้ให้ได้5ผลนะครับ เพื่อไปเป็นอาหาร ด้านหน้าเราเจอชาวนาคนหนึ่งถูกงูรุมกัดอยู่นะ ก็ให้ความช่วยเหลือนะครับ ตาม บท พี่ชายตัดฟืนมาช่วยแล้ว เลื่อนเป็นระดับ2นะ จากการฆ่างู3ตัว เมื่อกี้มีการแจ้งเตือนนะครับ ว่าเราฝึกวิชาไอพินเยยุทธจักรสำเร็จละ ขอบคุณมากเจ้าหนุ่ม เกือบโดนงูกัดตายละ คนตัดฟืนขอบคุณเรานะครับ เขาบอกว่าป่าแห่งนี้มันเต็มไปด้วยงูพิษแล้วก็หมูป่าไม่ค่อยมีใครมาหรอก ข้าเป็นคนตัดฟืนจากหมู่บ้านใกล้ๆ มาเข้าป่าเพื่อเก็บฟืนเพื่อหารายได้ เราถามเกี่ยวกับว่าแถวนี้มีหมู่บ้านใกล้ๆด้วยเหรอ มันชื่อหมู่บ้านอะไร กังวลอยู่ว่าแถวนี้มันจะรกร้างไม่มีที่พักนะ คนตัดฟืนอธิบายว่ามันเป็นสถานที่ที่คนทั่วไปมารวมตัวกันนี่แหละ ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร เรียกว่าหมู่บ้านไร้นาม มันอยู่ไม่ไกลจากป่าสาบสูญ ก็คือชื่อป่าแห่งนี้เท่าไหร่ ถ้าเหนื่อยเขาก็เชิญเราไปพักที่หมู่บ้านนะครับ โอเค เขาขอตัวไปตัดไม้ต่อ เขากลัวเราหลงนะ เขาเลยให้แผนที่ของ ป่าสาบสูญนี้มา เจอกล่องสมบัตินะครับ เปิดแผนที่กดตรงนี้นะ หรือกดตัว M ก็ได้ โอเค เราจะเก็บผลไม้ให้ครบ5ผลนะครับ เหมือนเดินอ้อมหลังงูแล้วงูก็จะไม่สนใจ โอ้ เมื่อกี้เป็นกระบวนท่าดีดพิณ ดีเลยนะเนี่ย เวลาเล่น วิชาอะไรก็ได้ แต่ว่า เราสามารถใช้ได้ทุกอย่างเลย ค่อนข้างอิสระ เจอชายวัยกลางคนท่าทางดุร้าย เขาเตือนเราว่าอันตรายอย่าเข้ามา เกิดอะไรขึ้นอันตรายที่ไหน เขาบอกว่าเขาวางเหยื่อล่อไว้ กลิ่นของมันจะดึงดูดหมูป่า ถ้าไม่รีบออกไปเนี่ยอาจจะสายเกินไปได้ เขาบอกว่าให้อยู่ใกล้ๆเขาไว้นะ ถ้าตัวเรายังอยากเป็นชิ้นเดียวกันอยู่ ถ้าใช้วิชาพิน เดินไม่ถึง เลื่อนเป็นระดับ 5 นะครับ เขาบอกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ทำไมหมูป่ามันมาแค่ไม่กี่ตัวเอง แต่ ได้ยินเสียงคลืดคลืดนะฮะ มีหมูป่าตัวสีแดงเดินพุ่งเข้ามา หมูป่ามันทำเสียงฮึดฮัดฮึดฮัดด้วยนะ เจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้กล้ามาแสดงท่าทีดุร้าย เขาเตือนเราว่าอย่าลองดีกับหมูป่าตัวนี้นะครับ ถ้ามันโกรธอาจจะเป็นอันตรายได้ เฮ้ย แต่เราไปส่งเสียงฮึดฮัดฮึดฮัดกับหมูป่าตัวนี้นะ เราบอกหมูป่าว่ากลับรังของเจ้าไปไม่อย่างนั้นวันนี้ข้าจะมีเนื้อหมูป่าย่าง หมูป่าเข้าใจที่เราพูดนะครับ ในที่สุดมันก็ไป เนื้อหาตรงนี้เปลี่ยนไปครับ เพราะว่า ตัวละครที่ผมกลับชาติมาเล่นจุติมาเล่นรอบนี้มีความชำนาญในการฝึกสัตว์ เป็นขั้นปรมาจารย์ที่สูงสุดนะ เราเลยสามารถพูดกับหมูป่าได้ เป็นเนื้อเรื่องอื่นเนี่ยชาวไอตัวนายพรานจะเป็นคนไล่หมูป่าให้นะครับ อย่าตัดสินหนังสือจากปกของมัน แค่เสียงตะโกนเพียงครั้งเดียวก็ทำให้ราชาหมูป่ากลัวแล้ว เจ้าไม่ใช่คนธรรมดา เทคนิคเล็กน้อย เนื่องจากเจ้ามีความสามารถนี้ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ข้าคงกังวลมากเกินไป เขาแนะนำตัวครับว่าเขาเป็นนายพรานจากหมู่บ้านไร้นามที่อยู่ใกล้เคียง ที่ คนตัดฟืนเมื่อกี้น่าจะแนะนำให้เรา เขาชื่อ หลิวซือป้าหาก เจ้าเพิ่งจะมาที่นี่ครั้งแรกก็ชวนเราไปพักที่หมู่บ้านนะครับ โอเค ทำความรู้จักนายพรานแล้วนะ ตอนนี้ผลไม้เพียงพอแล้วนะครับ ให้ กลับไปที่ศาลเจ้าล้าง โอเค กลับไปที่ศาลเจ้าล้างกันดีกว่า เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราจะไม่แวะอะไรเลยนะ อ่ะ นี่เราเจอหมู่บ้านไร้นามโผล่ขึ้นมาใน แผนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวกลับเอาผลไม้ไปให้ มือปราบก่อน เห็นเจ้าไม่เป็นอันตรายข้าก็วางใจแล้ว ได้อะไรมาบ้าง ก็ส่งผลไม้นะครับ 5 ผล เรายังไม่ได้กินเองเลยนะ ใกล้ๆนี้หมู่บ้านที่ชื่อว่าหมู่บ้านไร้นาม ข้าจะพาเจ้าไปที่หมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ มันน่าจะดีกว่าอยู่ที่นี่แน่นอน อย่าไปรบกวนชาวบ้านเลย ข้าว่าอาการบาดเจ็บของข้าน่าจะหายใน3วัน หลังจาก3วันข้าจะสามารถไปจากที่นี่ได้ ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่3วัน ถ้า3วันไปแล้วเจ้ายังไม่มาข้าจะออกไปเอง ก็หลังจาก3วัน เขาจะกลับไปที่สำนักสืบสวนนะครับ เพื่อรายงาน ครั้งนี้ก็ช้ามากเกินไปแล้ว เพื่อไล่ตามโจรจากรังนกน้ำแอ่นคนนี้นะ โอเค มีภารกิจนัด3วันขึ้นมาครับ 3วันแล้วค่อยกลับมา หาแม่นางลั่วเฉียนเสวีย แม่นางต้องการจะประลองกับเรานะ ครั้งนี้จะใช้พละกำลังเพียง3ส่วน เราจะสู้ไหวไหมเนี่ย ลองดูแล้วกัน เหมือนจะพอไหวนะครับ ความเร็วเราค่อนข้างเร็วกว่านะ แต่อาจจะเป็นเพราะพละกำลัง3ส่วนด้วย เขาก็ชมเราว่าเรามีฝีมือก้าวหน้าค่อนข้างรวดเร็วนะ ไว้โอกาสหน้าค่อยประลองกันใหม่ โอเค part ต่อไปนะครับ ก็จะเดินทางไปที่หมู่บ้านไร้นามนะ ตอนเดินเข้ามาในหมู่บ้านก็เจอตาแก่คนนึงดักไว้ จริงๆในชาติอื่นๆนะเขาจะเป็นอาจารย์ของเรานะครับ แต่ชาตินี้เราจะออกเดินทางด้วยตัวเองไม่พึ่งอาจารย์ แล้วก็ไปทำความรู้จักกับแต่ละคนในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ไปเจอแก๊งเด็ก3คนชวนเราเล่นซ่อนหา เราก็จะเล่นซ่อนหากับเด็กๆ แล้วก็เป็นการเดินทั่วหมู่บ้านเพื่อทำความรู้จักกับแต่ละคนไปด้วย ที่นี่ก็คือโรงเตี๊ยมนะครับ เขาให้ซาลาเปาเรามา1ก้อนเพื่อบรรเทาความหิว แล้วตอนนี้ค่าพลังกายเราต่ำมาก เราเลยต้องหาที่ซุกหัวนอนนะ ก็ออกเดินทางคุยกับแต่ละคนเลยครับ ก็เป็นการสำรวจหมู่บ้านไปด้วยในตัว ก็เจอเด็กคนแรกแล้วครับ น้องเสี่ยวหยา แล้วก็เจอไอ้เป็ดตัวหนึ่ง ซึ่งไอ้เป็ดตัวนี้มันท้าเราสู้ด้วย เราก็จัดการหวดมันไปครับ เหมือนเป็ดมันค่อนข้างห้าวนะ ก็เจอคุณลุงที่คอยขุดแร่ครับ เขาก็จะสอนวิธีการขุดแร่ให้กับเรา แล้วก็ให้จอบเรามาอันนึง แล้วก็เจอไก่ ไก่ตัวนี้รับเลี้ยงได้ด้วย ซึ่งผมตั้งใจว่าจะรับเลี้ยงสัตว์ทุกตัวในชาตินี้นะ ก็พยายามจีบไก่อยู่ ก็ให้อาหารมันไป แล้วก็เข้ามาในศาลเจ้าประจำหมู่บ้านครับ ก็เจอเด็กอีกคนหนึ่งที่เหมือนเป็นหลานของหัวหน้าหมู่บ้าน มาเจอตาแก่คนหนึ่งที่กำลังตกปลาอยู่ครับ แล้วเขาก็ให้คันเบ็ดพร้อมกับ สอนวิธีตกปลาเรามา บุกเข้าบ้านใครก็ไม่รู้นะอะไรหยิบได้เราก็หยิบแล้วก็เจอคุณลุงขายเนื้อครับคุณลุงก็จะสอนว่าถ้ามีพวกของอะไรเงี้ยก็เอามาขายให้เขาได้พวกเนื้อหมูเนื้องูแล้วก็เจอเด็กคนสุดท้ายครับในบ้านของคนตัดฟืนคนนี้น่าจะเป็น ลูกหลานของคนตัดฟืนที่เราเจอที่ป่าสาบสูญนะ แล้วก็เจอคุณลุงตีเหล็กครับคุณลุงตีเหล็กก็จะถ่ายทอดวิชาให้เราอยากจะให้เรามาเป็นมาช่วยงานเขาหน่อยเราก็สะดวกนะอันนี้เขาขอให้เราไปช่วยหาแร่เหล็กเราปฏิเสธไปก่อนนะฮะยังไม่ค่อยว่าง แล้วเราก็เดินไปทักทายกับคนที่เหลือในหมู่บ้านต่อครับผมมีทั้งคนขายยาแล้วก็คนขายหาบเล่ เดินมาคุยกับเด็กๆใหม่ครับมีเด็กคนนึงอยากได้แมลงพิษ เราก็จะไปจับแมลงพิษให้กับเด็กๆนะครับ ผมจับมาเกินเลยเพราะว่าไอ้แมลงเนี่ยมันเป็นอาหารของไก่ด้วยนะผมจะเอาแมลงไปให้ไก่กินนะครับ เราก็กลับไปคุยกับ เสี่ยวเอ้อหน้าโรงเตี๊ยมใหม่ครับเสี่ยวเอ้อบอกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยจะมีรถม้าผ่านมาที่เมืองมันจะเป็นรถม้าที่ทำให้เราออกจากเมืองได้ซึ่งเป็นเป้าหมายของการเดินทางเข้าเมืองมานะครับเราก็เป้าหมายของเราคือเราจะหาว่าเราต้องออกจากเมืองยังไง เราพยายามจะคุยกับนายพรานครับแต่ว่าเราคุยกับนายพรานไม่ได้เพราะว่ามีหมามาขัดขวางหมาค่อนข้างห่วงเจ้าของนะคิดว่าถ้าอยากจะคุยกับนายพรานต้องรอนายพรานไปเจอกันที่ในป่าก่อน เมื่อกี้เราก็ให้อาหารไก่ไปนะครับเพื่อทำการจีบไก่ ให้ไก่เชื่องกับเราเราจะได้จับ โอเคแล้วก็เรามานอนแอบซุกหัวนอนที่บ้านร้างครับเพื่อให้พอมีพลังกายในการดำเนินชีวิตบ้างแล้วก็คิดว่าเราต้องหาเงินครับก็เลยไปขุดแร่มาเพื่อมาส่งให้คุณลุง ตีเหล็กที่เป็นภารกิจของคุณลุงครับคุณลุงก็ให้รางวัลเรามาเป็นชุดเกราะ แล้วก็เข้ามาคุยกับคนตัดฟืนครับคนตัดฟืนก็สอนวิธีตัดฟืนแล้วเราก็ขายของต่างๆที่ขายได้ให้คนตัดฟืนไป เราเข้าไปหานายพรานไม่ได้อีกแล้วครับหมาเฝ้าทั้งวันทั้งคืนเลย พยายามมาคุยกับคนที่เหลือในหมู่บ้านครับที่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วแล้วก็ให้อาหารไก่เพิ่มเติมครับตอนนี้ภารกิจเนี่ยก็คือเหลือต้องไปพบกับมือปราบอีกประมาณวันกว่าๆ2วันครับผมพยายามหาตังค์ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะนอนพักที่โรงเตี๊ยมให้ได้ก่อนตอนนี้มีประมาณ300อีแปะละ จะนอนพักที่โรงเตี๊ยมเนี่ยต้องใช้ประมาณ200อีแปะนะคิดว่านอนได้แล้วครับ แล้วก็มาแอบเปิดหีบสมบัติของคุณลุงตีเหล็กนะเรามีทักษะในการเปิดกล่องขั้นสูงครับสามารถเปิดกล่องอะไรก็ได้ก็ขออนุญาตเปิดเลย เราพยายามทำความรู้จักกับแม่นางที่โรงเตี๊ยมนะครับแล้วก็สนทนาเพื่อที่เราจะค่าใช้จ่ายในการพักแล้วก็ ครับผมเราจะขึ้นไปพักเลย มีการแอบเก็บซาลาเปานิดหน่อยนะครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเช้าวันต่อมาเรามีแรงและเดี๋ยวเราจะกลับไปพบกับแม่นางที่รออยู่ที่ศาลเจ้าร้างกัน